สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverHGP นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Battlefield v ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเพื่อปลดล็อกปืนนะครับ ปืนต่างๆ ต้องเล่นเพื่อปลดล็อกนะครับ เพื่อจะให้มันแต่งได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันจะแต่งได้เพิ่มอีกนะครับ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเลเวลมันถึงนะครับ มันจะปลดล็อกให้นะครับ ก็ไปลุยกันครับ เล่นเพื่อปลดล็อกกัน Multiplayer สมรภูมิเอาเป็น อ่ะ นี้แล้วกัน โอเค จับคู่กันเลย เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็จับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ เข้ามาสู่สมรภูมิแล้ว โอเค ไปลุยกันเลยครับผม ตูอยู่ทางไหนบ้าง คูณสาม ได้หมด ไปวะเนี่ย
The enemy is gaining control of the battle. Take back their objective.
แมปนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย เล่นยากหรือเปล่า ตรงไหน โอ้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 โดนครับ โดนไปดีครับ โอ้หลังเข้า
There are enemy forces at Baker.
ตายแล้วเกิดใหม่ เราเล่นเป็น อะไรวะเนี่ย เกิดบนรถเฉย โอ้โห โดนอะไร ไม่น่าเกิดบนรถเลยวะจุดไหนได้บ้าง จุด B โอเค อย่าบัง อย่าบัง โอ้ยโอ้ย ไม่ไหวปะ คืนนี้น่าจะไม่ไหวแล้ว มีเพื่อนมาช่วยกำลังกั้นใจตาย นี่มันดงกระสุนชัดๆ โผล่ไปต้องโดนเป่าหัวเนี่ยไหนวะ มีแต่ควันมองไม่เห็น ยึกยักยึกยัก เพื่อน โอ้ย ยิงทะลุมาได้ไงเนี่ย ไม่ไหวแล้วเว้ย ต้องปืนกลแล้วครับแบบนี้ ปืนอันนี้ไม่ค่อยได้ยิงเลย Assault Rifle ยังไม่ตายยังรอด โอ้นี่ ตายแน่แบบนี้ มีใครไหมแถวนี้ ไม่มีแล้ว เอาปืนกลมา อุ๊ยอุ๊ยมาแล้ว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  ตายไปหนึ่ง โอ้โดนตีอบสองข้าง โดนลุมทั้งหน้าทั้งหลัง น่าจะแพ้ว่ะ ลองเอาสไนไปยืนไกลๆดูสิ เอาเอาสไนมา ไกลๆเลยแล้วกัน เอ้า ปืนตัวนี้ยังไม่ได้แต่งไม่มีสสโคปก็ ไกลมาก ไม่ไม่ใช่สโคปคูณใกล้ ยิงโดนไหมเนี่ย ตายไปหนึ่งเพื่อนเรา มีศัตรูนะ โดนไหม ไม่โดนเลยวะ ไม่โดน ยิงยากนะเนี่ย นี่ก็ไม่โดน เยอะแล้วว่ะ ศัตรูเยอะมาก ถอยก่อนถอยก่อน เหี้ยกล้อง ไงวะ นั่นไง ตรงนั้น มันเล็งยังไงวะสโคปตัวนี้ เอ้ยใช้ไม่เป็นเว้ย ยึกยัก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  มานี่แล้วตัวหนึ่ง ว้า นับปืนกลมา โดนบุกยับเลยวะ เกิดไหนได้บ้าง โดนบุกยับเลย เกิดเอแล้วกัน ยังไงเนี่ย ไม่โดนเลยวะ เหยียบปืนอะไรยิงยังไงให้ไม่โดนเนี่ย โอ้ย ยึกยักยึกยัก ยึกยัก ควันบังอีกโอ้โห สโคปมันก็เออนะ เออนะเออนะแบบว่าเออนะ ยิงสุ่มไปเลยแล้วกัน อยู่นั้นอยู่นั้นอย่านิ่งๆสิ ตรงนั้นไง ตรงนั้นไงตายหนึ่ง ตรงนั้นไงตายสอง หลบก่อนหลบก่อนรีโหลด ทีนี้ก็มองไม่ ไม่ตาย ไม่ได้เข้าหัวครับ โอ้โหไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเลย ตรงนี้ก็โดนเหรอวะ รถจะพังแล้วเนี่ยไม่มีที่หลบแล้วอุ้ยอุ้ย หาที่หลบก่อนครับ เรามือสไน ที่โหลด
We have taken objective easy.
นิ่งไว้นิ่งไว้ ค่อยๆคืบคลานเข้าไป ไหน
Attention all squads. We have taken objective Baker.
เอาต้นไม้ล้ม มันก็บังสิแบบนี้ โดน โดน
Attention. We no longer control objective Able. The enemy has control of objective Easy.
อยู่นี่ แหละ ปืนพกก็โดน ตายหนึ่งครับ อืมปืนพกเอาเรื่องแล้วกัน อ้าวหนีไม่ทันเว้ย ตายแล้วเกิดใหม่
Soldiers, we have lost objective Baker.
ฐาน A โดนยึดไปแล้ว ยังไงดี ยึดกับเพื่อนเลยแล้วกัน
We have control of objective Charlie.
โอ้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  ไอ้เหี้ยเกิดมาก็โดนเลย เกิดมาข้างศัตรูครับเมื่อกี้ โอเคเพื่อนขอบคุณมาก thank you เฮ้ยศัตรูนี่หว่า
We have control at objective Baker.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไหนวะ ไปไหน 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 เฮ้ยอันนี้เพื่อน ต่อยอันนี้ทำไมเนี่ย อ๋อ จังหวะแบบนี้มันไม่ใช่ละ มันลูกสองหัวเนี่ย ยิงชาร์จอย่างเดียวเลย เช็คกันไหมครับ ฐานมันก็โดนยึดไปจะหมดแล้ว เกิดไหนได้บ้าง เอาปืนสนิมมา อะไรวะ โอ้ สองเลยเหรอ
Objective Baker is under attack.
แล้วเมื่อกี้นึกว่าเพื่อนวิ่งอยู่ด้วย
Objective Easy is under our control.
ไม่เป็นไรครับ เกิดใหม่
We have secured control of Objective Charlie. Be sure we keep it.
จุด สี่ ไหนวะ วิ่งดูๆไปจะโดนยิงปะเนี่ย โดน แต่ไม่ตาย เล่นหลังเนินได้นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเหี้ย มึงยิงกูอยู่ตรงนี้เองเหรอ
Objective Charlie is under attack.
ไม่ไหวไม่ไหว แพ้แน่ๆแบบนี้แพ้แน่ๆ จุด A โดนยึดแล้ว
Attention, Objective Charlie is no longer under our control.
โอ้ย มองไม่เห็น มองอะไรไม่เห็นเลยโว้ย ยึดคืนสิ ยึดจุด A คืน ยิงไปไหนยิงไปไหน
We have taken Objective Able.
ยึดได้ยังจุด A ตู้อยู่ข้างหน้าครับตอนนี้ บอลเริ่มซา ทำลายรถถังมันเอ้ยทำลายรถหุ้มเกราะมัน อืม ยังเอารถหุ้มเกราะมาเลยวะ ทำลายรถมันทำลายรถมัน สวย ดันดันดันไป ดันไปเพื่อน
Un ennemi en moins.
เดี๋ยววิ่งให้
Beware, we no longer have charge at Objective Easy.
ใครมันชอบเล่นบอลยังวะ นี่พวกนี้นี่ มองอะไรก็ไม่เห็นนะเอาเอา แต่เพื่อนเราวะเนี่ย
Objective Baker has been secured.
ไป ดัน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  ดันเข้าไป โดนโดน เออ ไม่รู้ใครเป็นใครเนี่ย
Being taken by the enemy.
สงสัยจะแพ้ แพ้เป็นพระใช่ไหม นี่กูเป็นเจ้าอาวาสไปแล้วมั้งเนี่ย แพ้บ่อยไง นี่ก็ดันไปได้เยอะแล้วนี่ จุด C ต้องเป็นของเรา โอเคยึดได้ ต่อไปจุด D มีโอกาสที่เกมจะพลิก ยังปล่อยรถมาเลยไว้นี่ มาตัวเดียวเหรอเพื่อนกูเยอะนะเว้ย เพื่อนกูเยอะนะเว้ย ไหนล่ะ ดันไปครับดันไป ไม่โดนเลยเว้ย โดนแต่ไม่ตาย
We are losing our control of Objective Charlie.
ศัตรูกำลังจะตายตอน นี้ นี่มันเล่นระเบิดกันหนักมาก ฮิวฮิวฮิว
The enemy will win this battle if you don't step it up.
กระสุนมาจากฝั่งนี้กระสุนมาจากฝั่งนี้
Objective Baker is under enemy control.
ไปไหนหมดวะ อุ้ย นี่ไง อืม โดนสไนจากอีกฝั่งหนึ่ง ดีเกิดไหนดี นี่ไง เก็บเพื่อน ยังไงเพื่อน มือสไนนี่หว่า ตาย ตาย นี่กูก็ตาย เพื่อนไหนเพื่อน ชี้เขามาก ตามมันไปตามมันไปเห็นแวบๆ แพ้เฉย